ชนกันปะ
ถ้าชนกันเขาว่านะ
เดี๋ยวชู
พี่ว่าไม่ชนไม่เห็นเจ้าเจ้าชูสะบัดหนูถ้าชนนี่มึงไม่อย่างนี้เหรอ
วนตลอดเลย ต้องไปตลอดว่าชน
เอาไม่เห็นผู้กันเหรอ
ฮะ
เฮ้ย
เอ้ย
ตลอดอะตลอด
เอ้ ย
อุ้ยตกใจนึกว่าแบบ
อุ้ย
เอาร้องสิ
อ่ะอ่ะ
เอาร้องร้องร้อง
เดี๋ยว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 มึงถ่ายวิดีโอปะ
โอ้โหไปเติมควันมาด้วย
อ่ะหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน เฮ้ยเหมือนแฝดสามเลยว่ะ
เย้
เย้
โอ้ยจริง
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
เรื่องใช้กำลังให้บอกมันถือคนเดียวได้
เรื่องใช้กำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่กุ๊ด
ฮะ
ขอบคุณครับไม่ไม่ไม่หมุนหมุนไปอีกอ่ะหมุนไป
หมุนหมุนมา พี่ใหม่ อันนี้เรา วางตรงนี้ก่อนก็ได้ไหม
วางได้ไหมไม่ใช่ให้เนี่ย
อ้าว
พี่ด้า
มันครับ
เออจะหมุนไปนู่น
น้องได้